ทอมือผมแท้ค่ะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นทอมือผมแท้รุ่น Soft ค่ะนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า Soft เนี่ยเน้นใส่แบบเบาสบายนะคะ ลูกค้าจะเป็นทอด้านหน้ารอบกรอบหน้าแบบนี้ค่ะ เวลาใส่เนี่ยนะคะ ลูกค้าชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้เห็นไหมคะลูกค้าก็จะมีการทอไรผมรอบแบบนี้เลยค่ะ จะมัดครึ่งหัวแบบนี้ก็ได้รวบได้คือทำได้หลายทรงนะคะนี่ก็ปล่อยไรผมแบบนี้ สามารถจัดแต่งได้ทุกทรงนะคะ ลูกค้านอกจากไรผมสวยแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยด้านหลังนะคะ ลูกค้าเรามีการทอเพิ่มท้ายทอยให้แบบนี้ค่ะ รวบได้เกล้าได้ซึ่งทำได้หลายทรงมากๆนะคะ ลูกค้าความยาวจะอยู่ประมาณระดับอกนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะ เรามีมาอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะ ลูกค้าสีแรกก็คือเป็นดำธรรมชาติค่ะ สีที่2นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ค่ะ จะเป็นโคนดำนะคะไลท์เฉดค่ะ เป็นน้ำตาลคาราเมลแบบนี้นะคะ ลูกค้าใส่เบื่อๆก็ม้วนลอนได้เห็นไหมคะลูกค้ามัดจุกแบบนี้ได้รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทอแสกกลางค่ะ เวลาใส่เนี่ยเน้นแสกกลางนะคะ ลูกค้า Soft เนี่ยเน้นแสกกลางแบบนี้เน้นเบาสบายค่ะ ผมสวยมากนะคะ ลูกค้าที่สำคัญคือแบบใส่แบบชิลๆเลยค่ะ ธรรมชาติมากนะคะ ลูกค้าใครชอบสีไหนนะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ เวลาได้ไปนะ มัดจุกแบบนี้ก็ได้ทำได้ทุกทรง หรือว่าจะให้ทางร้านมัดให้ก็ได้มัดครึ่งหัวก็สวยนะคะ ลูกค้าทำได้หมดนะ รุ่นนี้ค่ะ ปกตินะคะ ลูกค้า 13,900 บาทนะคะ ลูกค้าสีดำก็สวยนะ ยกโคนด้านหน้าธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ สนใจรับวันนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปเลยค่ะ โปรลด 50% นะคะ ลูกค้าเหลือเพียงแค่นะคะ ลูกค้า 6,990 บาท มีพร้อมส่งค่ะ จะให้มัดแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือลายผมเนี่ยจะเป็นแบบแนวสไตล์แบบ ปอยๆนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนลูกค้าก็เลือกเลยเอ๊ะหรือว่าพี่คะรวบแบบนี้มาให้หนูก็ได้นะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะ ใครชอบนะคะ ลูกค้าสีไหนนะ จัดได้เลยค่ะ รับรองนะคะ ลูกค้าว่าใส่สวยเบาสบายคือทำได้หลายทรงเนี่ยเวลามัดนะคะ ลูกค้าเห็นไหมโชว์ไรผมรอบแบบนี้แล้วก็มัดผมด้านหลังคือเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะชอบนะจัดด่วนๆเลยค่ะ เป็นผมแท้ 100% มีพร้อมส่งนะคะ